ราชินีพลิกสวรรค์ตอนที่ 183 โศกนาฏกรรมของตระกูลลู่ สังหารกองทัพต้าฉินนับหมื่นด้วยตัวคนเดียวทั้งหมดนี้ก็เพื่อนางเจ้าไม่ซ่อนมันต่อแล้วหรือเนียนซือเนียงจงลู่เจี้ยเอ๋ยลู่เจี้ยเจ้าเก็บซ่อนได้ดีมาก ภูเขาในระยะไกลข้างๆรถมานั้นมีร่างที่ชัดเจนยืนอยู่มองไปที่แอ่งทรายสีเหลืองเหมือนทะเลเพลิง สายตาของเขาไม่ได้รู้สึกอะไรต่อการตายที่น่าเศร้าแต่ที่เขามองไปยังคนคู่หนึ่งที่ยืนกอดกันท่ามกลางทะเลทรายเพลิง ในโลกที่สับสนวุ่นวายความจริงใจนั้นเป็นสิ่งที่มีค่ามากเจ้าว่าไหมอาเฉวียนหลงจิงพูดด้วยเสียงที่ว่างเปล่าเอื้อนเอ่ยถามออกไป บ่าวที่ถูกเขาถามแอบกลัวในใจไม่รู้ว่าจะตอบเช่นไร เขาเดาใจคุณชายไม่ออก นางทำเพื่อเขายินดีที่จะเป็นศัตรูของโลกที่หลอกลวงเขาและเขาก็ทำเพื่อนางโดยการเลิกซ่อนงำในสิ่งที่ทำมาหลายปีเพื่อกำจัดทหารนับพัน อาเฉวียนเงยหน้าด้วยความสงสัยมองเจ้านายด้วยความไม่เข้าใจทำไมน้ำเสียงที่เขาได้ยินจากเจ้านายฟังดูแล้วเหมือนมีทั้งความชื่นชมและอิจฉา เขารู้ว่าเจ้านายมาที่นี่เพราะลู่เจี้ยแต่ตอนนี้ล่ะเขาได้รู้สิ่งที่ซ่อนงำของนายน้อยตระกูลลู่แล้ว แต่จากนี้เจ้านายเขาคิดจะทำอะไรต่อ อาเฉวียนทันใดนั้นหลงจิ่งก็เรียกเขา อาเฉวียนรีบเก็บความคิดลงกล่าวด้วยท่าทีที่ต้อยต่ำขอรับ ดวงตาที่โปร่งใสคู่นั้นของหลงจิ่งยังคงจ้องมองไปที่คนคู่นั้นที่อยู่ไกลๆเรื่องที่เกิดในวันนี้อย่าให้มันรั่วไหลออกไปล่ะ อาเฉวียนเงยหน้าไปมองเจ้านายตนเองด้วยความแปลกใจ พวกเรากลับสร้างตูกันเถอะหลงจิงเก็บสายตาหันหลังกลับด้วยท่าทางสง่างามเป็นธรรมชาติ รถม้าที่เงียบเหงาจากไปอย่างเงียบๆไม่รบกวนการฆ่าฟันและโอบกอดในระยะไกล หลีเอ๋อเจ้าพารีบเจ้าเสวียนกลับไปที่สถาบันไปหยวนเพื่อไปหาหนานอูเฮิ่นเขาจะมอบสิ่งหนึ่งให้กับเจ้าหลังจากที่ได้รับแล้วให้รีบกลับไปที่จวนลู่ในซูหนานลู่เจี้ยกอดเจียงหลีแน่นกลืนเลือดในปากไม่ยอมให้นางเห็นภาพนี้ เจียงหลีที่ถูกสวมกอดรู้สึกประหลาดใจต้องเริ่มแล้วหรือพระราชวงศ์ตระกูลลู่ในที่สุดก็จะเผยใบหน้าที่แท้จริงแล้วหรือศึกครั้งนี้ลู่เจี้ยจะตัดสินใจไปต่อสู้อย่างไร ได้เจียงหลีไม่ได้ไปถามอย่างละเอียดเพราะนางรู้ว่าลู่เจี้ยมีแผนอยู่แล้วยังมีจิ่งเยี่ย เมื่อนึกถึงพี่ชายที่ไม่รู้เป็นตายร้ายดีแววตาเจียงหลีก็เริ่มแสดงความกังวลออกมา มือของลู่เจี้ยลูบไล้ผมของนางเบาๆแววตาที่ส่องสว่างของเขาและนางจ้องมองกันเขาให้สัญญากับนางข้าจะพาเขากลับมาหาเจ้าอย่างปลอดภัย เจียงหลีรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย ปฏิกิริยาของลู่เจี้ยน่าแปลกเกินไปดูเหมือนเขาไม่แปลกใจกับความห่วงใยที่นางมีต่อจิงเยี่ย แต่ว่าเวลามีจำกัดนางก็ไม่อยากถามต่อ การรับประกันของลู่เจี้ยเป็นสิ่งที่นางเชื่อ ดังนั้นนางจึงพยักหน้า อีกด้านหนึ่งจิงเยี่ยที่เจียงหลีเป็นกังวลขณะนี้บาดเจ็บสาหัสไปแล้ว ด้วยพลังของเขาการปะทะกับทหารนับหมื่นทำได้เพียงแค่หนีหัวซุกหัวซุนเขารับรู้ได้อีกครั้งว่าพออยู่ในสนามจริงๆพลังของเขามันน้อยแค่ไหนนอกเสียว่าวันหนึ่งเขาจะถูกแต่งตั้งให้เป็นหลิงหวง จิงเยี่ยกัดฟันเช็ดเลือดบนใบหน้าหันไปมองกองทัพฉินที่ตามมาอย่างไม่หยุดหย่อนก็ไม่รู้ว่าอาหลีหนีไปได้หรือยังคนพวกนั้นตกลงเป็นสายลับราชวงศ์ฉินหรือเป็นคนทรยศกันแน่ ฮ่าฮ่าดูซิว่าเจ้าจะหนีไปไหนได้อีก เสียงเย้ยหยันมาพร้อมกันกับเสียงเกือกม้า ขณะนี้เขาหมดแรงแล้วในเส้นเลือดหลักพลังวิญญาณว่างเปล่า ข้ามันคนที่ไล่ตามออกคำสั่งกับทหารด้วยสายตาที่เฉียบคม ทันใดนั้นมีดดาบมากมายนับไม่ถ้วนก็มาเพื่อจะฆ่าจิงเยี่ย ฉึกฉึก ทันใดนั้นมีเสียงที่ทะลุจากฟ้าลูกธนูที่แหลมคมตัดผ่านค่ำคืนแทงไปลำคอของทหารต้าฉินที่อยู่ใกล้จิงเยี่ย การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันทำให้จิงเยี่ยไม่คาดคิดและทำให้ทหารต้าฉินที่ตามไล่สายตาเปลี่ยนไป ขณะนี้มีร่างคนหลายคนปรากฏขึ้นเขาสู้จากข้างนอกเพื่อที่จะทำลายวงที่ล้อมจิงเยี่ยไว้ รีบไปในขณะที่ตกใจมีร่างของคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นข้างจิงเยี่ยเสียงที่เบาและไพเราะถูกส่งมาจากปากเขา ใบหน้าของนางสวมผ้าคลุมในค่ำคืนจึงมองใบหน้านางได้อย่างไม่ชัดเจน แต่ว่าจิงเยี่ยยังจำเสียงของนางได้เจ้านี่เองเขาตกใจมากองค์หญิงผู้สูงศักดิ์เหตุใดจึงมาปรากฏตัวที่นี่ได้และยังช่วยเขาไว้อีก หนีไปก่อนค่อยว่ากันมู่ชิงเหยียนกล่าวด้วยความรวดเร็ว มีเพียงสวรรค์ที่รู้ว่าขณะที่นางเห็นตัวจิงเยี่ยอาบด้วยเลือดนางรู้สึกเป็นห่วงเขามากขนาดไหน ยอดฝีมือที่มู่ชิงเหยียนพามาด้วยล้อมรอบข้างทั้งสองด้วยความรวดเร็วทั้งออกสู้ทั้งถอยร่นแต่ว่ากองทัพต้าฉินไม่อยากจะปล่อยพวกเขาไปยังคงไล่ตามเรื่อยๆในขณะที่พวกเขากำลังจะหมดหวังก็มีฝูงคนลึกลับปรากฏตัวสกัดกั้นกองทัพต้าฉินเพื่อให้พวกจิงเยี่ยได้มีโอกาสหนี ในที่สุดหลังจากที่พ้นอันตรายจิงเยี่ยปล่อยมือจากการถูกมู่ชิงเหยียนจับไว้และถอยหลังไปหลายก้าว เขารักษาระยะห่างเสมอทำให้มู่ชิงเหยียนใจหายแต่ก็ไม่ได้บังคับ ต้องขอบพระทัยองค์หญิงอย่างมากที่ช่วยชีวิตข้าบุญคุณในวันนี้วันหน้าต้องทดแทนแต่วันนี้ข้าขอต้องลาก่อนจิงเยี่ยกล่าวจบก็หันหลังจากไป เขาตกใจกับการกระทำของมู่ชิงเหยียนแต่ว่าเขาก็เป็นห่วงความปลอดภัยของน้องสาวมากกว่า จ้องมองไปยังเงาที่จากไปไกลของจิงเยี่ยมู่ชิงเหยียนไม่ได้ตามไป องค์หญิงเขาเพิกเฉยต่อความดีของท่านมากเกินไปแล้วยอดฝีมือที่อยู่ข้างนางกล่าวด้วยความทนดูไม่ไหว มู่ชิงเยียนกลับส่ายหน้าช้าๆทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ข้ายินยอมเองจะทำอะไรกับเขาได้ล่ะ องค์หญิงตอนนี้พวกเราจะทำอย่างไรดียอดฝีมืออีกคนกล่าวถาม มู่ชิงเหยียนเงยหน้าขึ้นมองไปยังท้องฟ้าที่ค่อยๆสว่างขึ้นพวกเรากลับสร้างตูพายุใกล้เข้ามาแล้ว ขอรับ ทะเลทรายภูเขาหิมะของเป่ยฝางเป็นแดนที่จัดว่างดงามยิ่งในโลกมนุษย์ ลู่ซิ่งเฉามองดูทิวทัศน์ของเป่ยฝางจากที่ไกลมุมปากของเขายังคงยิ้มจางๆที่นี่เป็นที่ที่เขาประจำการมา20 ปีความพยายามอันนับไม่ถ้วนในที่สุดก็ถึงเวลาที่ต้องลาจากแล้ว ท่านแม่ทัพ รองแม่ทัพที่อยู่กับเขาทั้งคืนเห็นท่าทางของเขาแบบนี้ก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจ ผู้คนต่างว่ากันว่าวิวทิวทัศน์ที่งดงามที่สุดในโฮจินคือภูเขาฝูถูแต่ถ้าให้ข้ากล่าววิวที่งดงามที่สุดคือชายแดนเป่ยฝางของเรานี่แหละในคำพูดของลู่ซิ่งเฉาแฝงไปด้วยความภาคภูมิใจที่ไม่อาจบรรยายได้ เหล่ารองแม่ทัพต่างมองกันและกันทำไมพวกเขาถึงรู้สึกว่าคำพูดการกระทำของท่านแม่ทัพเหมือนว่ากำลังจะบอกลาเป่ยฝาง แต่ว่ายังไม่ถึงเวลาเปลี่ยนแปลงแนวรบของการป้องกันนี่ มีพระราชโองการ เสียงตะโกนดังขึ้นมาจากที่ไกล ทำให้สีหน้าของเหล่ารองแม่ทัพเปลี่ยนไปและรอยยิ้มของลู่ซิ่งเฉาก็ยิ่งเห็นได้ชัดเจนมากขึ้น ทำไมถึงมีรับสั่งของฮ่องเต้มาถึงเป่ยฝางอย่างกระทันหันล่ะ เหล่ารองแม่ทัพค่อยๆปรึกษากัน ขณะนี้ผู้นำของขบวนเทียนเจียวกลับคางขึ้นและเดินขึ้นบันไดตามผู้บัญชาการที่เป็นผู้ส่งมอบราชโองการ ลู่อ๋องลู่ซิ่งเฉารับราชโองการผู้บัญชาการยกคำสั่งสีเหลืองขึ้นมองมือตัวเองด้วยความเย็นชาและหันหลังให้กับลู่ซิ่งเฉา มีสิ่งใดก็กล่าวเถอะลู่ซิ่งเฉาไม่ได้หันกลับไปเขายังคงมองไปที่วิวของเป่ยฝางและน้ำเสียงค่อนข้างสงบ ผู้ส่งมองราชโองการขมวดคิ้วดูเหมือนไม่พอใจกับท่าทีของเขา แต่ว่าภายใต้เหล่าทหารชายแดนที่ดุร้ายก็ทำได้เพียงปฏิบัติตามสิ่งที่ลู่ซิ่งเฉากล่าวจึงกางพระราชโองการและอ่านรายละเอียดออกมา
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ